ที่นี่ก็มาถึงคำว่ากระดูก ในภาษาคน กระดูกก็หมายถึงกระดูก คือก้างที่มีอยู่ในคนในภาษาอย่างหนึ่งจะใช้ถึง ความที่ มันมีเนื้อน้อย เช่นผลไม้ชนิดนี้ มันเป็นชนิดเลวมันมีเม็ดแต่ทั้งนั้นมีเนื้อแทบจะหาไม่ได้ก็เรียกว่าผลไม้กระดูก มันล้วนแต่ มีความหมาย ไปในทางที่ว่าน่าสั่นหัวนั้น นี่เป็นเรื่องของภาษาคน ขั้นมาถึงภาษาธรรม เราจะแยกกันดูว่าคำว่ากระดูกเนี่ยมันจะใช้อะไรได้บ้าง ถ้าโครงกระดูก ทั้งโครงอย่างที่แขวนอยู่ที่ศาลานั่น นั่นก็ใช้เป็นอารมณ์เป็นนิมิตของกรรมฐาน ที่เรียกว่า อัตถิกะ อสุภะ เจริญกรรมฐานชื่ออัตถิกะอสุภะก็เพ่งโครงกระดูก ปิดตาปิดใจจนกระทั่งไม่ให้โอกาสแก่กิเลสเช่นราคะเป็นต้นเกิดขึ้นได้ เนี่ยโครงกระดูกกลับเป็นของดีเป็นมิตรสหายที่ดีของภิกษุผู้บำเพ็ญความเพียรอย่างนี้ นี่โครงกระดูก